ใครใส่สายป่านวะเนี่ย อ๋อสงสัยคนข้างบ้าน ไม่มีอะไร พอ จะไปโซโล่อะไรขนาดนั้น เฮ้ยเหนื่อยคนเราเขาบอกแล้วว่าตั้งใจทำอะไรมันก็จะได้อย่างนั้นเราอยากเป็นนักดนตรีเราก็ต้องฝึกฝน อย่างพี่เนี่ยบอกตรงกีตาร์ตัวเนี้ย สามปีที่พี่สู้กับมัน สองปีแรกนี่พี่ได้แค่นี้ พอปีที่สามอ่ะ พี่ก็ยังได้แค่นี้ แต่บอกแล้วคนเรามันต้องเดินหน้าไม่มีถอยหลังพี่จะสู้ต่อไปพี่จะเป็นนักดนตรีพันล็อกของเมืองไทยเฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้วอันนี้เอาแล้ว พี่จะเป็นนักดนตรีสุดยอดของเมืองไทย ยังยังไม่ลงเลย ให้มันลงก่อนดิ เฮ้ย เฮ้ยใครมาดังวะเฮ้ยเฮ้ย
ดังอะไรไอ้น้องคนจะหลับจะนอนโวกเวกโวยวาย
เอาทำไมมันเสียงดังเหรอพี่
เอ็งเล่นกีตาร์ดังเนี่ยใครจะหลับลงล่ะ
ชาวบ้านจะนอนเหรอ
เออ
ไปเล่นห้องพี่เงียบๆไป
จะบ้าไงล่ะ
นี่พี่เป็นใครเนี่ย
ลิเก
นี่ อย่ามาล้อเล่นผมถามว่าพี่เป็นใคร
เมื่อก่อนเป็นลิเก
เดี๋ยวนี้
ก็ยังลิเกอยู่ แต่อาชีพเสริมพี่ก็คือเล่นดนตรีไอ้น้องพี่นอนฟังความจริงพี่ไม่หนวกหูหรอกแต่ชาวบ้าน
ไม่แต่พี่นี่เป็นนักดนตรีจริงเหรอ
ไอ้โหยน้องเครื่องดนตรีพี่ทุกอย่างกีตาร์คีย์บอร์ดกลองอ่าเบสพี่เป็นทุกอย่างแต่พี่เอาตัวไม่รอด
จะเป็นทำไมอ๋อนี่พี่เป็นทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่างไอ้น้อง
พ่อเป็นไหม
พ่อพ่อเป็น
อ๋อพ่อเป็น พอพ่อเป็นเสร็จแล้วเอาไปติดแม่
ใช่อันนี้แม่แกไม่ได้ปะ อะไรอ่ะ
อะไรพี่หมายถึงอะไร
พี่แนวล็อกเลยน้อง
พี่นักดนตรีล็อกเลยเหรอ
อยู่มันไม่รู้กี่วง
เฮ้ย
นี่ว
วงแรกอ่ะ
งเวียนใหญ่ แล้วก็ย้ายมาวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคม
แล้วพี่เล่นได้เหรออือหือ
โชว์กองให้น้องดูเลยคนมีวิญญาณดนตรีในหัวใจ
ไหนลองโชว์ดิพี่ อะไรอ่ะ
แกโง่หรือเปล่าเนี่ยกระเดื่อง
ตึกตึก อันนู้นเทาเฮาแน่ อันนี้ตึกแล้วอันนู้นต้องเทาเฮา
โธ่ กระเดื่องมันต้องเสียงแน่นให้เข้าอก
อ๋อ
เออ โต๊ะ
นี่อะไรโต๊ะโอ้ยโต๊ะ
โต๊ะ มึงอย่าบอกว่าเอาต่อไปคือเก้าอี้ไม่ใช่นะ อันนี้เขาเรียกว่าสแนร์
ใช่หรือเปล่า
ใช่ อันนี้คือแฉ
อันมันแฉเหมือนแกล้งกันเลยอ่ะ
ไอ้น้องขอโทษแฉที่ค้างคืน
แล้วเพิ่งตื่นด้วย
ลองดิเพลงสากลไปเลย
พี่รู้จักสเตย์ไหม
โอ้ยเมียใช้ประจำ นี่อันรัดท้องไว้เนี่ยพอพอเปิด
โอ้ยบ้าสเตย์เนี่ยเพลงสากล
เพลงสเตย์
อ่าฮะ
โอเคได้เลยได้เลยน้องอ่าสามสี่มาเลยนะ สามสี่
ฮัทุทุเซ ทุทุเซเลลาเล
เอาแบบไม่มีกลองไม่มีกีตาร์
อือฮึ
ลองโชว์ดิลองธรรมดา
สดๆเลยนะ
สดๆเลย
<coughs> เอาของจริงมาเล่นกัน
อ่า
<coughs> ฮัทุทุเซ ทุทุเซเลลาเล ลา It's me with me ถ้าไม่อยากให้อายอ่ะอ่าบอกให้หยุดได้แล้ว
ไอ้น้อง ไปฟังม้วนไหนมานะตุดตุดเซ ร้องเป็นหรือเปล่าเนี่ย
พี่ได้เหรอ
แล้วเล่นกีตาร์อะไรอย่างนั้นน่ะ
อย่างกีตาร์พี่ได้เหรอ
ทุกอย่างไอ้น้อง สักเพลงหนึ่ง
พี่โชว์เพลงอะไรอ่ะ
กำลังฮอตๆช่วงนี้เลย
เออ <coughs> อ่ะพี่ อ่ะเพลงฮอตๆของพี่เนี่ยผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเลย สมมติว่าโชว์งานใหญ่ๆเลยพี่เราเล่นคอนเสิร์ตท้องสนามหลวงสมมุติว่าพี่กำลังประชันกับแอดคาราบาว
พี่ไปดูพี่แอด ไปเยี่ยวๆไปเยี่ยวๆหน้าเวทีเลย
ตกลงพี่ร่วมคอนเสิร์ตกับพี่กับผมไหม
แน่นอนไอ้น้อง
งั้นเรารวมพลังกันพี่
เออนี่ไงเห็นหรือเปล่า พันล็อกผับมาเลยเข้าไปสมัครนี่นี่เลยดีกว่า
เผื่อเขารับพี่ไป
เออ เปิดประตูหน่อยครับ มีคนจะเข้า
เฮ้ย พี่เล็ก
อันคนเราหญิงชายทั้งหลายแล ต่างมีดีมีแย่อยู่พอพอกัน
พี่เล็กจริงๆด้วย
ถึงเมื่อคราวแรกเจอมักหวาน
แม่ลูกคอยหมอลำเชียว
ต่างหยิบยื่นไมตรีให้แก่ กัน
เฮ้ย พี่เล็ก
ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ฉันเป็นสุภาพสตรี
เฮ้ยพี่เล็กจริงๆ
ฉันไม่ดื่มเหล้าไม่สูบยานะ ฉันก็ไม่ยุ่งไม่ขี้บ่น
น้ำล้างมือเลยน้ำน้ำน้ำ น้ำล้างมือ
หนวดนี่พี่เล็กครับแต่หน้าพี่นี่พี่หงานะเนี่ย ทรงผมพี่หงาเลยนะครับ
พี่สวัสดีครับ
น้องทำอะไรแถวนี้
อุ้ย
โอ้
ฝากไว้มั้ย
เออน้ำ
หน้าพี่หน้าพี่ไปโดนใครเตะมาเนี่ย
เก็บปากไว้กินข้าวดีกว่าน้อง
พี่เล็กครับทำไมพี่เล็กแต่งตัวงี้วันนี้ทำไมพี่เล็กที่จริงเขาต้องมีขี่ chopper คันใหญ่
มีคนขโมยไปนะ เออน้องน้องเอาไม้ไปเก็บด้วย
ครับ
อ๋อเขาบอกให้ไม่เก็บ
พี่พี่เล็ก
พี่เล็กครับโทษครับพี่
ทำไมต้องทำกับพี่แบบนี้
เข้าตา
พี่เล็กครับ
ฮะยาหม่อง
ไม่มีแล้วครับคือ ผมก็รู้มาหลายหลายหลายเรื่องว่าพี่เล็กไม่เคยรับใครเป็นลูกศิษย์พี่เล็กจะรังเกียจไหมครับถ้าผมสองคนนี้จะขอค่ารถสักห้าร้อยนะครับพี่ กลับบ้าน
เฮ้ย ขอวิชาเขา
เออขอตังค์ดีกว่า
พี่เล็กยังไงก็ฝากน้องผมด้วยนะ
ฟ้าสูงน่ะแผ่นดินต่ำมันก็ย่อมมีแหละน้องเอ้ย
อ้าว พี่เล็กเสียงเสียงได้ครบยากครับเนี่ย
ถ้าเจ้าอยากเป็นนักดนตรีจริงแล้วก็เอ็งเล่นอะไรเป็นมา
อ่าผมเล่นกีตาร์ครับ
จับคอร์ดเป็นไหม
ยังไงครับ มันทำอะไรผิดอะครับ
เฮ้ยอย่าเล่นกับพี่อย่างนี้
ไอ้นี่เสียงมันเปลี่ยนตลอดเลย
เออน้อง
ครับ
ไปกีตาร์มาเดี๋ยวพี่จะสอนเลย
ครับ
จับคอร์ดฮะ pick อยู่ไหน pick อะ
ไปบ้านนอกครับ ไปสอบตำรวจ
สองคนแล้วนะ เอ้ G G ดิ G มือ นี่ G G F minor นี่ลงตรงนี้เซเว่นแล้วซื้อซื้อน้ำก่อน นี่เป็นไงพี่ก็มีพี่ยังเล่น pick กับพี่ได้เลย เอางี้เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูสักสักสักเพลงเอาไหม
โหเป็นขวัญตาของพวกเราเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะโซโล่ให้ดูสักเพลงหนึ่ง
ครับผม ครับผม
เอ๊ะถ้าเกิดว่ามี มีผู้หญิงมาดูเนี่ยพี่จะเล่นได้พลิ้วกว่านี้เลย
โอ้
แม้นี่มันก็ดึกดื่นแล้วครับผู้หญิงจะไม่มีที่ไหนแล้วครับ
เออมันจะลำบากถ้าพี่เล่นพี่เล่นได้แต่พี่ พี่กลัวจะเล่นไม่ นี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพี่จะโชว์ให้หญิงดูน้องสบายดีหรือเปล่า สงสัยน้องคนนี้ไม่ชอบกีตาร์กลองพี่ก็เล่นเป็น
เฮ้ยเล่นไป
เดี๋ยวพี่จะไปเล่นกลองให้น้องคนนี้คลั่ง
ดีพี่
เฮ้ย น้องมานี่มาเล่นนี่มาเล่นนี่ หนึ่งสองสามสี่ พี่นับแปดน้อง พี่นับแปด พี่แปดแล้วเอาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันไม่ได้ชอบมือกลองแล้วอันนั้นผัวมันแล้วแหละท่าทาง
เก่งจริงเลย
น้อง
ฮะ
เล็กเล็กเบา
เออคาราบาว
เล็กเบาพี่ใหญ่
พี่เล็ก
พี่เล็ก
อืม ทางไม่ได้ไม่รู้จักพี่แล้วหรอน้อง งั้นเราโชว์ร่วมกันเลยน้องเล่นคอร์ด
สามคนเลยเหรอ
พี่ follow
ครับ
น้องสกรูถอยหลังนะ
นี่ครับ
อะไร
เป็นสนุกเกอร์อีกแล้วฮะ
อะไร เดี๋ยวน้องคอร์ดแล้วกัน
กีตาร์
เดี๋ยวพี่สโล น้อง
ครับ
เอ่อพี่ไม่รู้ว่าเสียบตรงไหนน้อง โอ้นี่พี่เจอแล้ว น้องเปิด volume หน่อยน้อง
พี่ครับ
อะไร
ผมว่าพี่ขายกีตาร์ซื้อควายมา
เอ้า น้องพี่ไม่ชอบซื้อควายแล้วไปขายมันเหมือนว่าซื้อซื้อสัตว์มาเลี้ยงสัตว์แล้วก็ไปขายสัตว์เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้แนะนำพี่ซื้อไปเลี้ยงครับให้พี่ซื้อแล้วก็พี่ไปดูมันนะครับ
น้องเปิด volume
ครับพี่ครับมันคือสายเดียวกันครับ
ใช่ถูกต้องแล้วไงเพราะเราจะเล่นคู่กันไงเปิด volume เปิด volume เลย
แล้วมันจะดังยังไงเรา
อะไรนะ
มันไม่ได้
ก็นี่ไงนี่ไง
ก็มันสายเดียวกัน
ถูกแล้วไงก็สายใดสายหนึ่งสิไปเสียบอ่ะ ลองไปเสียบสิ
โอเคนะพี่นะ
โอเค
อ่ะปึ๊บ
เสียบเลย
ปล่อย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  เออ
ไม่ได้ห่วงมันหรอกห่วงกีตาร์ตัวไหลตัง
โอ้
เอาแล้ว
ปะโถเอ้ย
พี่เอ้ย เป็นบุญวาสนาของเรา นี่ผมได้จับกีตาร์พี่เล็กเหรอเนี่ย
ตายเล็กคาราบาว ดูเลยคุณรู้ตัวจริงถุงเท้าแดงแฮกเลยเว้ย เออถุงเท้ามีขอบด้วยเนี่ย
แสดงว่ายางแอ๊ก
ยางอะไร
ยางยืด
ยางแอ๊ก เฮ้ยพี่แอดดีกว่า
เฮ้ยนี่พี่แอดเนี่ย
เฮ้ยพี่แอดเทลลี่
เฮ้ยซีรีส์โอ้โห
โอ้ทำไมในทีวีมันหลอกกูจริงเลยวะฮะ ตัวจริงดูไม่ได้สักคนเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังก่อน
ฮะ
ไอแอดหรือเทียรี่ขี้เต่าเนี่ย
พี่เต่าเนี่ยแอดหรือเทลลี่
พี่เราได้มาแล้วนี่ไงกีตาร์ของพี่เล็ก
อย่าท้อไอ้น้องเอ้ย เขามีจัดงานคอนเสิร์ตกันอยู่
ไปประกวดกันเลยพี่
ไปเวทีประกวดเลยไป พี่เล็ก
เฮ้ย กราบสวัสดี
อุ้ยวิเชียรนิริกานนท์
เฮ้ย โฆษก
เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆชาวล็อกทุกท่าน วันนี้น้องมาทำอะไรน้อง
มาประกวดครับ
ประกวดดนตรีครับ
เราใช้ชื่อวงอะไร
ขอแสงคิ้วล็อกสองพี่น้องครับ
ล็อกสองพี่น้องครับ
ล็อกอะไรนะ
ล็อกสองพี่น้องครับ
ทำไมถึงใช้ชื่อว่าล็อกสองพี่น้องอะน้อง
เอ่อ
ก็คือว่ามันเป็นสองพี่น้องจึงมีล็อกครับ
ต่อคิวเลยน้องนะ
ครับผม
ไปไปต่อคิวเลย
ต่อคิวเหรอครับกี่ท่อนครับ
ครับ สอง เฮ้ยน้องอย่าเล่นตลกกับพี่สิ
ครับผม
ไปไปต่อข้างหลังเลยนะครับครับต่อไป
ครับผม
จะเป็นผู้เข้าแข่งขัน เป็นผู้หญิงอายุสิบแปดปี
โอ้ยสู้เราไม่ได้หรอกผู้หญิง
เป็นแชมป์สยามกลการสามปีซ้อนและก็เคยไปแข่งขันที่ฟิลิปปินส์สมติ่งอยุธยาครับ เป็นนักกีตาร์ผู้หญิงคนเดียว
โอ้ยคุณหมอพรทิพย์
เฮ้ย
ของคนไทยฉายาล็อกเกอร์สาวเมืองกรุงเก่า
โอ้
เรียนเชิญเลยนะมันดีครับเรียนเชิญเลยครับ
One
และที่มาที่ไปของน้องคนนี้ เคยไปแข่งขันที่อเมริกา ตอนนั้นประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ได้นั่งดูอยู่
โอ้
ทนดูไม่ไหวให้มาลัยไป สี่พัน เหรียญเรียนเชิญน้องได้เลยครับ และเคยเป็นแชมป์ที่
อ้าวไม่อ่ะ
ไม่เล่นละ
ทำไม
มันกักกันไปละ คนจะโชว์ฝีมือเนี่ยพี่
งั้นก็ขอเชิญน้อง
ล็อกสองพี่น้องครับ
ล็อกสองพี่น้องก่อนได้เลย
ครับผม
เรียนเชิญเลยฮะอันนี้กีตาร์ของน้องใช่ไหม
แต่งแต่ง แต่ ไม่ใช่
อันนี้ใคร
ครับผม
แต่งตัวแต่งตัว
ซื้อให้ฮะ
อะไรนะฮะ
ใครซื้อให้กีตาร์นี้
คุณพ่อครับ
เอาเลยครับเรียนเชิญเลยน้องครับผมใครโซโล่เนี่ยใครเป็นคนโซโล่
ช่วยเลยครับ ก็ผมเป็นคน
อันนี้โซโล่
โอ้ใครโซโล่
โซโล่
แล้วใครใครร้องใครร้องนำ
อาจจะลองนำ
ผม
อ๋อร้องนำทำไมไม่นำไปก่อน
ต้องโซโล่ก่อนครับ
ร้องนำไม่ใช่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 ร้องขึ้นหน้าครับ
โอเคเลยน้องน้องเอาเลยน้อง
One
ไม่ต้องนับเลยน้องเอาเลย
two
เอาเลยเพราะมันมีหลายหลายหลายคนไงน้อง
เอาเลย
ไม่ไม่ เอาเลยไม่เอาไงคือร้องเลย
จะเอาไม่เอาเนี่ย
เอาแต่ว่าเอาเลยไม่ต้องพูดคือน้องร้องขึ้นร้องเลย
อ่ะ
พี่ว่าเอาตัวนี้ขึ้นก่อนดีกว่าเพราะเอาตัวนี้ขึ้นก่อน
เฮ้ย ถ้าเรื่องมากเลยเนี่ย
งั้นพี่ขอตัดสินเลยดีกว่าเนาะ
เอาเฮ้ย
อ้าวตัดสินเลยเหรอ
ตัดสินเลย
ผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขันวันนี้
เอาแล้วแล้ว
ได้แก่รับ สองพี่น้องครับ ขอเชิญผู้สนับสนุนนะครับมอบมงกุฎพร้อมสายสะพายและทีวีสีสามเครื่องครับเชิญครับ
รับอะไรน้อง
และวิดีโอหมอนสองใบผ้าห่มหนึ่งผืนแล้วก็หม้อตุ๊กตาหมาดอกบัวข้าวสารขนมจีนเสื่อหนึ่งผืนขอเชิญนะครับ
โอ้รางวัลล้นหลามเลยนะครับ
อันนั้นอะไรครับเนี่ย
อะไรฮะ
อันนั้นอะไรครับ
เดี๋ยวแต่มึงเลยครับกูก็ไม่ไหวครับ
ครกกันก่อนนะฮะโอ้ นี่นะครับลองดูนะว่าครกอันนี้เนี่ยใหญ่โตมโหฬาร แต่มันไม่ไปเลยเนี่ยมันเป็น
มันหนักมาก
มันท่อนทรงทั้งทั้งท่อนเลยอ่ะมันทั้งต้นเลยแล้วก็มีการเขาเรียกอะไร
เจาะคู่เจาะลูก
เจาะไปนิดเดียวตรงนี้นะมันหนักมากหนักหนักมากๆเลยจุดแรกเราดูว่าไปทางไหนบ้างนะฮะพอทิ้งตัวลงไปปุ๊บเนี่ยจะต้องควบคุมน้ำหนักเลยนะมันก็จะเฉไปเฉมาแบกกลับก็ไม่ไหว
ทิ้งตัวแล้วทิ้งครกครับ
ทิ้งครกครับครกทิ้งตัว แล้วลงมาปั๊บเจอลูกระนาดนี่โอ้โหตึ๊ดๆๆเนี่ยแล้วมีตีโค้งนี้ด้วยก็ต้องเข็นไปนะฮะแล้วโค้งกลับมานี่มาเจอนี่กรวดกรวดอันนี้ก็คือไม่มีการติดเอาไว้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลื่อนตัวได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหก็จะยุ่งในการที่จะบังคับนะฮะแล้วมาที่ทางตรงอ๋อทางตรงนี่จะ speed ได้แล้วเพิ่มน้ำหนักความเร็วได้แล้ว โอ้โหพวกพวกคุณฝั่งโน้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเข็นทางตรงนี่นะจะเพิ่มเพิ่มความเร็วได้แต่ถ้าเกิดควบคุมทิศไม่ได้มันก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วมาทางด้านนี้นะฮะแล้วก็โค้งกลับมานี่พอโค้งกลับมาเนี่ยครับอันนี้คือสุดโหดภาพที่บอกว่าเข็นครกขึ้นเขาก็คืออันนี้แหละนะครับต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะฮะเข็นไปแล้วก็ไปหยุด พอหยุดปุ๊บเนี่ยการเข็นขึ้นใหม่เนี่ยต้องเพิ่มน้ำหนักใหม่มันรถต้องเข้าเกียร์หนึ่งใหม่อีกแล้วน้ำหนักต้องไปถึงสุดเลย นะฮะเอาเที่ยวเดียวพอนะ เที่ยวเดียวพอนะเอาละเข้าประจำที่เลยพร้อมนะฮะพร้อมไหม
ครับ
เอาละฮะทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ พร้อม ไปลงนะครับ โอ้โห นี่นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับโอ้โหไปเร็วมากนะครับกินหน้านี่โอ้โหไปเร็วจริงๆนะครับเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ ออกนะครับเลี้ยวครับไปนะครับเลี้ยวนะครับลงมาเร็ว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 ตีโค้งให้ได้ตีโค้งให้ได้ครับโอ้โห ว่องไวมากครับลงแล้วครับลงแล้วตรงไปทางตรงแล้วมาตรงแนวเลยครับ เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งโอ้โหคล่องมากครับไวมากครับคล่องมากขึ้นแล้วครับเอ้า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 ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเอาหมุนนะครับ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 มาขึ้นแล้วครับจังหวัดสองจังหวัดสอง ไปไหวไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วขึ้นไม่ได้ไปได้ขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้โห โอ้โห พอลงมาได้เลยครับสุดยอดความแข็งแรง
โอ้โหนี่ยากมากเลยนะขึ้นตรงเนี้ย
โอ้โห
ทำได้ไง
ยากสุดๆเลยนะแต่ละจุดมันจะเป็นตรงไหนแล้วก็บังคับด้วยนะแล้วความหนักเนี่ยมันจะบังคับยาก
แล้วไม่มีการตกทางเลยนะ
ปุ๊บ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 เลย
เหนื่อย
เหนื่อยเลย
หน้าตาแกเหนื่อยหน้าแกก็ยังนิ่งอยู่
โอ้โหแต่เอาไหนๆมาต้องแล้วเอาแล้วครับเอา
เหนื่อยนะ
ว่า
เหมือนปะ หน้าผมเริ่มนั่งมาที่เหมือนปะ
อะไรนะเหมือนกันเลย
เหมือนกันแล้ว
เหมือนกันเลยพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องกันหรือเปล่า
น่าจะใช่นะชาติก่อนนะ
ใช่ก่อน คุณไปคุยกับใครคุณไปคุยกับใคร
เนี่ยหาพวกว่ามีใครเป็นพวกเราบ้าง
ทำไม ทำไมหน้าเหมือนกันเลยถามจริงเนี่ยผมก็เหมือนกัน
ไม่คนแถวนั้นกับคนบ้านผมนี่มันมันจะใกล้เคียงกันเพราะว่าเขากินข้าวเหนียวเหมือนกันใช่ไหมที่บ้านที่บ้านทานข้าวนึ่งใช่ไหมครับ
ข้าวเจ้าครับ
เอาละครับทำเวลาดีเหลือเกินนะครับสี่สิบสี่วินาที โอ้โหตอนนี้จะจะต่อเขาหน่อยดีไหมหรือไม่ต้องเลยเพราะว่าแข็งแรงเหลือเกิน
ครับ ครับคุณมาสองคนก็แข็งแรงอยู่แล้วก็ยังยังไงก็ต่อให้
ให้เขา ได้ก็จะต้องต่อ
หนึ่งนาที
ให้หนึ่งนาทีเลย
โอ้ให้
สองคน
สองคนด้วย
สองคนหนึ่งนาที
ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้สองคนไม่ได้
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอ่ะ ก็ต่อให้แล้ว
ไม่ได้ก็เรียกพูดยังไงแล้ว
ไม่รู้จะพูดยังไง
ให้ตั้งสองคนแล้วให้หนึ่งนาทีด้วย
โมโหแต่เขาเจ้าแล้วเดี๋ยวก่อน
เอาละครับต่อเป็นสองคนนะครับแล้วก็หนึ่งนาทีนะครับคือได้สองครั้งนะครับจับคู่กันสองคนนี่ได้ถึงสองครั้งด้วย
เพิ่มเวลาให้อีก แล้วให้ช่วยกันเข็นอีก
ช่วยกันเข็นด้วยนะครับได้เปรียบมากเหลือเกินนะครับเอ้าได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
อ้าว ได้หรือไม่ได้ อ้าวแฟนก่อนได้หรือไม่ได้
ไม่น่าจะได้
ไม่ได้โอ้โหปกติแล้วสุภาพสตรีจะต้องบอกว่าได้นะอันนี้ไม่ได้นะครับคุณทิพย์ครับ
ได้ครับ
ได้เอาแล้วครับไม่เหมือนกันแล้วครับ
มั่นใจพี่จับไม่ได้นะมีเรื่องนะเนี่ย
โอ้โหมีเรื่องอะไรอีกนะโอ้วันนี้จะหาเรื่องไปหมดแล้วครับโอ้โห
เออ
ต่อไปโกโก้โกโก้ตอบว่า
ก็เชียร์เราได้
ได้ค่ะ
ได้โอ้โหเป็นได้สองคน นี่ เอาละให้ก่อน
คงจะเป็นผมกับโหน่งนะ
อ๋อเท่งกระโดง
อ๋อจะคู่โหนกก่อน
ถ้าเท่งกระโดงได้นี่หม่ำก็ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องถึงพี่หม่ำแล้ว
ถ้างั้นก็ไม่ต้องถึงพี่แล้วน้อง
ไม่ต้องเลย
ไม่น่าถึงหรอก
ทำเพื่อพี่สักครั้ง
ครับ
เท่งกับโหนงครับเท่งกับโหนงโอ้โหนี่เอาเอายังไม่ลงเลยครับปล่อยซะดิ เอานะครับเป็นคุณโหนงกับคุณเท่งนะครับหนึ่งนาทีนะครับพร้อม ไปลงแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วนะครับติดแล้วครับติดแล้วครับ ติดแล้วครับเอาแล้วครับเป็นไงเอาแล้วติดแล้วครับติดแล้วครับเอาแล้วครับเข้าช่องแล้วครับ โอ้โหมาดีแล้วครับติดร่องแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับไปได้ครับมาได้ไหมครับ ไปได้ไหมครับ ไปได้ไหมครับเอาขึ้นไปได้ โอ้ เอามาครับเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 สามสิบแปดแล้วสามสิบเก้าแล้วเร็วเร็วเร็วสี่สิบแล้ว สี่สิบสามแล้วมาแล้ว เร็ว สี่สิบหกแล้ว เร็วห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วห้าเร็ว เร็ว เอาละเอาละเอาไว้วางไว้อย่าอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
เอา
ขณะนี้นะครับเข็นมาแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับค้างอยู่ตรงครึ่งหนึ่งของพวกเขาคุณมัมครับอันนี้สาเหตุเพราะอะไรถึงไม่ขึ้นเดี๋ยว
เอา
สาเหตุ
เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวคุยพี่ตายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใจไว้ก่อนใจไว้ก่อน
จับไว้ก่อนเดี๋ยวคุยพี่
คุณมัมครับผมเพราะอะไรฮะ
นี่
จุดแรกดีมากครับวิ่ง speed ดีเลย
ดีมาก ผมว่าคุณหน่องเขา
พอหยุดปุ๊บติดขัดเลยครับ
เพราะว่านี่มันต้องไปเรื่อยๆครับอย่าหยุดทุกอย่างมันอยู่ตรงร่อง
ครับ
องศาของครกนี่เราต้องวัดก่อน
อ๋อ
ดูฮะเราต้องเอาเหลี่ยมที่กว้างอยู่ใน
ก้นมันจะสอบเข้ามา
ถูกต้องอยู่ในตำแหน่งที่มันเฉียงออกมาประมาณสามสิบองศาเซลเซียส
โอ้โหไปได้ไม่ถึงครึ่งเขาเลยนะครับไม่ได้นะครับครั้งที่หนึ่งไม่ได้ เอาละครับดูคู่นี้จะทำได้หรือไม่นะครับหนึ่งนาที
อ่าเห็นไหม เห็นไหม นี่พี่ตั้งให้เลยนะเนี่ย
เออ
เอานะ
เมื่อเมื่อกี้ก็อย่างนี้แหละ เราลงไปก็ไม่ต่างกันหรอก
ตัวอย่างพร้อม
ยี่
ไปลงแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลยไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหเร็วนะครับโอ้ยเร็วนะครับโอ้โหดีมากครับดีมากครับ โอ้ดีมากครับเร็ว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 โอ้โหใช่ได้ครับใช่ได้ครับดีครับดีครับโอ้โหเวลาดีมากดีมากดีมาก ไหลเร็ว ไหลเร็ว เร็วแล้วครับ เอาแล้วครับไปถึงแล้วครับ โอ้ตีโค้งแล้วครับตีโค้ง โอ้โหดีครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วเร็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 วก็ได้ครับขึ้นเร็วขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเอาเอาเอา เอา เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เอาแล้วอีกนิดเดียว เร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสแล้วแรงแรง เร็วเร็ว เร็วเร็วอ้าวอ้าว อ้าว โอ้โห โอ้โหเฉียดฉิวจริงๆนะครับเกือบจะหนึ่งนาที มันเพราะอะไรครับคุณหม่ำครับเราพูดเลยครับ นี่เป็นครั้งที่สองนะครับที่คุณเท่งนะฮะคุณเท่งเพราะอะไรคุณถึงได้ สามารถที่จะชนะได้ ขอให้ถามคุณถามคุณหม่ำก่อนอ่ะคุณหม่ำครับเพราะอะไรครับ แม่เฉียดฉิวจริงๆนะครับห้าสิบหกวินาทีนะครับเป็นว่าทำได้
ก่อนขอบคุณคุณเจ้าโมต้องขอบคุณนะคะศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณสำนักส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการสิบและกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการขอบคุณมากและขอบคุณคุณเจ้าโมปุแสด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ